สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มารับชมนะครับพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวท่านสร้างไว้นะครับณวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ จัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกับการแช่น้ำมนต์อีกหนึ่งปีนะก่อนที่จะเปิดจำแนกแจกจ่ายให้เช่าบูชาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะเรียกกันในวงการว่าพญาเต่าเรือนรุ่นแรกปี หนึ่งหก นะครับนะทั้งสององค์นี้นี่ครับด้านหน้านี้คือสององค์ที่สวยสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับ นี่ จมูกเดิมโด่งสวยมากครับ นิ้วติดนะสวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆตำหนินะต่างๆนี่ครบเลยครับ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกปี หนึ่งหก นะครับ วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีครับ นะเส้นความคมชัดต่างๆนี่ครบเลยนะครับ เส้นต่างๆนี่ครบทุกเส้นเลยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมด้วยนะครับ นะสามเดือยครับ จะมีเดือยอยู่นี่ครับ ติ่งเนื้อหนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย นะรุ่นแรกปีหนึ่งหกนะบล็อกนิยมสามเดือยครับ สวยจริงๆครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ <coughs> ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับนะองค์นี้ก็ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเนี่ยใบหน้ายังติดครบนะครับ มีจมูก มีปาก มีใบหู เม็ดพระศกนะ นิ้วมือนี่ครับยังติดชัดนะครับ นะ รุ่นแรก และที่สำคัญนะ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ยังมีติ่งเนื้อเกินนะขึ้นมาก็คือเรียกหนึ่งเดือยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้อีกสองนะครับ นี่ครับหนึ่ง สองก็เป็นสามเดือยนะครับ แล้วเส้นต่างๆนี่ครับ คมชัดเดิมๆครับ คมชัดเดิมๆเลย เนี่ยด้านหลังนี่ถือว่าสมบูรณ์มากนะ สมบูรณ์มากๆเลยครับ นะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวนะครับ วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะท่านใดที่สนใจพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ วันนี้ต้องลาแล้วครับพี่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ